สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
เสร็จแล้วครับผมเรามาฟังกันขอฟังด้วยถอดหูฟังให้เสียงมันออกลำโพงแล้วก็ได้ยิน ครับ อันนี้เราเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ไม่ ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีก่อนก็ได้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำรายการก่อนเปิดรายการก่อนนะครับยินดีต้อนรับ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการมีเผือกไหมหายไปนานมากกับรายการนี้นะครับเพราะว่า ยังไม่พบว่ามีแขกรับเชิญท่านไหนที่ควรค่าที่จะได้รับเชิญเข้ามาในรายการนี้ของเรา <laughs> รายการมีเผือกไหมนะครับทางช่องใจอารี่ละกันนะครับแล้วก็ช่อง108 แชร์นะวันนี้เราอยู่กับพี่เก่งครับเย้สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับขออภัยด้วยสวัสดีมือเดียวถือกล้องอยู่อีกมือนึง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่ะพี่เก่งเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวสั้นๆครับ
<laughs> ได้ครับ ชื่อเก่งนะครับชื่อจริงกมลธรมูลรังษีนะครับตอนนี้ก็ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
นะครับแล้วก็นอกเวลานะครับยังรับงานพิเศษเป็นฟรีแลนซ์นะครับรับลงเสียงพากย์เสียงบรรยายเสียงด้วยครับ
นะฮะซึ่งวันนี้นะครับตามที่สัญญาไว้ในคลิปก้อนใหญ่คลิปที่ว่าด้วยเรื่องของบล็อกแบบไปเยี่ยมเพื่อนแถบภาคตะวันออกอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม
เราได้แจ้งเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาเจาะลึกติดตามชีวิตการทำงาน ในมิติของการทำงานทำอาชีพเสริมของพี่เก่งนะครับเพื่อว่าจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจงานด้านนี้ว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็
ครับ ครับ อืม
ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์อะไรอย่างนี้รวมทั้งขั้นตอนการทำงานดีลงานกับลูกค้า
ครับ
ข้างต้นอะไรประมาณนี้โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับโอเคครับผมและนี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับแล้วก็ท่าเตรียม
ครับ
<laughs> ของการทำงานของพี่เก่งนะครับเดี๋ยวให้พี่เก่งอธิบายต้องมีอะไรยังไงบ้างสำหรับผู้ที่จะ
ครับ ได้
หารายได้เสริมจากงานด้านนี้ครับผม
ครับ ครับ
เชิญครับ
สำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบนะครับในเรื่องของการใช้เสียงเนาะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็อยากมีรายได้เสริมนะครับก็สามารถที่จะทำเป็น work from home ก็ได้นะครับในการ
อือฮึ
พากย์เสียงลงเสียงบรรยายเสียงแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าออนไลน์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เบื้องต้นอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องมีสำหรับนักพากย์เสียงนักลงเสียงทุกคนนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือ ไมโครโฟนนี่แหละครับ
อือฮึ
ไมโครโฟน
ครับ
ตัวที่หนึ่งนะครับ
ต้องเป็น <coughs> ต้องดีๆนิดนึงเนาะ
ครับต้องเป็นเสียงดีนิดนึงอันนี้เริ่มต้นแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
Samson Go Mic นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะบันทึกเสียงเราได้ระดับดีเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับอันนี้ใช้งานได้กับ
โอเค
คอมพิวเตอร์เท่านั้นเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
ปลายอีกด้านหนึ่งมันเป็น USB-A นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบแจ็ค 3.5 มิลที่จะไปเสียบกับมือถืออะไรเงี้ย
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคครับผมอ่ะแล้วก็ถ้า Advance ขึ้นมาอีกจะเป็นตัวโน้ตใช่ไหม
อ่า <laughs> โอเคพอทำงานได้ระยะหนึ่งแล้วมีเงินเก็บ
ครับ
<laughs> ก็สามารถที่จะถอยรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้คือ
อ่าฮะ
Samson C01U Pro นะครับอันนี้คุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกสามารถที่จะเก็บเสียงดูดเสียงได้ดีมากเลย
อ่าฮะ อืม สัมผัสได้เลยใช่ไหมว่าดีกว่า
สัมผัสได้เลยแบบมันแตกต่างจากตัวนี้มากครับ
อ่าฮะอ่าฮะโอเคแล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
<laughs> แล้วก็อันนี้ตัวแผ่นกันเสียงสะท้อนครับ
อืม
อันนี้สามารถช่วยได้ลดเสียงสะท้อน
อ่าฮะเนาะเพราะว่า
เออ
ต้องยอมรับตรงๆว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราไม่มีทุนไม่มีงบอะไรที่จะไปทำแบบห้องอัดใหญ่โต่นะแบบคิดโทนอะไรอย่างนั้นเนาะเออเรายังเป็นแบบแค่อาชีพเสริมอยู่นะครับ
ใช่ใช่ ใช ครับ ใช่ ถูกต้อง <laughs> ก็
ใช่นะถ้าเกิดว่า เรามีห้องอัดใหญ่โตราคาเราก็จะไม่ใช่เรทนี้
ก็จะค่อยๆพัฒนาต่อไปก็จะมีอะไรเพิ่มมานู่นนี่นั่น
<laughs> ใช่ไหมต้อง up ขึ้น อ่าฮะ
ตัวนี้ก็สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลย
ครับ เรียกว่า
ฟิลเตอร์
อ่าฮะ
ฟิลเตอร์ก็คือแผ่นกันเสียงสะท้อน
อืม
นะครับแล้วก็เวลาเราพูดมันก็จะมีคำบางคำ
ครับ
นะครับที่จะเป็นการลดเสียงคำที่จะเป็น คำพ่นออกมาเช่นพอพานปอปลาตัวผึ
อ่า อ่า โอเค
ปึปอปะพอพานเนี่ยถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันก็จะดังพับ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 คุณภาพเสียงก็จะไม่ดีครับแผ่นนี้
อ่าฮะ ครับ อืมโอเคครับผม
แผ่นกันเสียงตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ
อือฮึแล้วก็หูฟัง
หูฟัง
ครับ
ตอนนี้ก็จะช่วยได้เราจะได้ฟังเสียงนะครับเสียงที่เราพูดเราบันทึกลงไปเนี่ย
อืม
ดีคุณภาพดีแค่ไหน
อืม ได้ mood and tone ที่ลูกค้า
ค่อย ไปดังไปใช่
brief มาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องมอนิเตอร์เสียงตัวเองด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับอันนี้ก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลย
อือฮึ
อ่า
อืมอาจจะไม่ต้องแบบ
อ่า
ใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหมเป็นหูฟังแบบหูฟัง iPhone อะไรก็ได้ใช่
ไม่จำเป็นครับ เล็กๆก็ได้ครับฟัง iPhone ใช่ครับอันเล็กๆก็ได้
ครับ อือฮึ โอเคอ่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวประมวลผล
อ่าใช่ครับ
อืม
ตัวนี้จะอุปกรณ์ที่มีของผมก็จะมีโน้ตบุ๊กเนาะ
ครับ
อ่า แล้วก็โปรแกรมที่เรา
อันนี้สเปคก็ประมาณนี้คือน่าจะไม่ต้องแบบสเปคสูงส่งอะไรมากมั้งเนาะ
อืม ครับใช่ครับ
ใช่โอเคนะฮะแล้วก็โปรแกรมที่ใช้ก็คือ
อ่าโปรแกรมตัดต่อเสียงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ Audacity โปรแกรมนี้นะครับตัวนี้
ครับ อือฮึ
อ่าเป็นโปรแกรมบันทึกเสียงตัดต่อเสียงเบื้องต้นนะครับ
ขอดูหน้าตาหน่อย
อ่า
เปิดขึ้นมาเลยครับ
ตัวนี้ ครับเปิดเข้ามาปุ๊บจะเป็นหน้าตาแบบนี้
อืมโอเค
โอเค
อันนี้ก็ คุณครูอ่ะให้เครดิตคุณครูนิดนึงที่ไปอบรมไปเรียนมาครับผม
อ๋อครับ ใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ครูพี่หน่อยนะครับพี่นิวหน่อยจักรวาลนาคนายมนะครับเป็นคุณครูที่สอนการใช้เสียงลงเสียงนะครับผมเรียนออนไลน์เนาะ
ครับ อือฮึ ครับ อืม
ผมเรียนทางออนไลน์มาได้เรียนกับอาจารย์
ครับ
ที่เป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ครับ
ทางด้านการลงเสียงนะครับเป็นนักพากย์เสียงชื่อดังของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับครูหน่อยจักรวาลนาคนายม
อือฮึอือฮึ ครับซึ่ง
ครับ
อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่ครูก็แนะนำมาใช่ไหม
ครับ ครับคุณครูเป็นผู้แนะนำมาใช่ครับ
อ่าฮะ โอเครวมทั้งตัวแอป Audacity ด้วย
ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่แอปสีโปรแกรม
เป็นโปรแกรมตัดต่อเสียงใช่ครับ
<laughs> อ่าฮะ โอเคนะก็ประมาณนี้เนาะหมดแล้ว
ประมาณนี้ใช่ครับอุปกรณ์ที่ต้องมีเบื้องต้น
ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำงานของพี่เก่งกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะโอเค
ครับ โอเค
โอเคสำหรับตัวอย่างงานนะครับที่จะให้พี่เก่งสาธิตให้เราดูในวันนี้นะเป็นงานของเราเองนะครับแต่ว่า <laughs> เราไม่มีเงินจ่ายพี่เก่งนะ <laughs> ก็งานของเราที่ว่านี้นะครับที่จะต้องใช้เสียงพากย์ที่ น่าจะต้องสะกดคนฟังนิดนึงเพราะว่าเราประสบปัญหาเยอะมากแบบเวลาซื้อของมาใช้แล้วเราจะทำคลิปรีวิวใช่ไหม แล้วคนก็คือเอาจริงอ่ะเขาไม่เปิดคลิปดูด้วยซ้ำ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะแต่ว่านั่นแหละถ้าเปิดคลิปดูก็น่าจะต้องทราบแหละว่าเราไม่ได้ขายสินค้าตัวนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพียงแค่ว่าซื้อมาใช้งานแล้วก็แบบอยากหาคอนเทนต์รีวิวเฉยๆอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเราก็ได้ทำการเบื้องต้นนะครับเราก็ได้ใช้เสียงของเราเนี่ยแหละทำคลิปประมาณนี้เอาไว้นะครับ สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ซึ่งเสียงเราก็จะเป็นแบบนี้เสียงเราไม่ได้เพราะเลยอะ <laughs> เราก็เลยแบบได้ทีนะครับเดี๋ยวให้พี่เก่งช่วยนะแก้งานนี้ให้มันดีขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดู final อีกทีหนึ่งว่ามันจะดีได้แค่ไหนนะฮะหลังจากแต่ว่าพี่ บอกไว้ก่อนเมื่อสักครู่เรา เหมือนเราไม่ได้พูดเนาะก็คือพี่เก่งเนี่ยจะส่งเป็นไฟล์เสียงแบบเพียวๆเสียงสดๆเนื้อเสียงเท่านั้นนะครับยังไม่ได้แบบ mix ใส่ดนตรีใส่ sound effect อะไรเงี้ยให้ลูกค้าเนาะอันนั้นลูกค้าต้องไปทำเองนะครับโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชม เบื้องหลังการทำงานอันแสนเท่สุดแสน professional ของพี่เก่งกันเลยนะ <laughs> ต้องปิดพัดลมไหมครับ
มาปิดด้วยครับเสียงไม่เข้า
โอเค
รบกวนนิดหนึ่ง
ได้
อันนี้ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ
Audacity
เราต้องสร้าง new project อะไรไหม ไม่ต้องใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องครับเดี๋ยวนะ
<laughs> ครับ
เช็คไมค์นิดนึงเพราะมันต้องเชื่อมต่อกับ ชื่อไมค์มันไม่เข้า เอ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ อันนั้นเน็ตแป๊บนึง ขยับนิดนึง
ถ้าไม่เข้าก็อันนี้คือเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจอนะครับก็คือปัญหาหน้างานนะซึ่งทุกๆคนจะต้องมีไหวพริบในการแก้อยู่แล้วนะครับก็วิธีการแก้ง่ายๆคือถอดแล้วเสียบใหม่
ถูกต้อง เปิดโปรแกรมเข้าใหม่
<laughs> Reset
ชอบขึ้นมันมาคืออะไร อ่ะมาละ
โอเค
401 U Pro
ครับผมก็เลือกไมค์จาก drop down ตรงนี้
ใช่ครับ
อืม
ให้มันตรงกับชื่อไมโครโฟนของเราก็คือ Samson 401 U Pro
อืม
โอเค
ครับ แล้วมันมีอะไรแบบเช็คได้ไหมว่าตอนนี้เสียงเราเข้านอกจากการใช้หูฟังมอนิเตอร์
ไม่มีครับ
เหรอมันไม่มีแถบเสียงขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอเหรอ
ฟังมา ไม่มี จนกว่าเราจะเริ่มอัดตรงนี้กดอัดตรง
อ๋อโอเค
record ตรงนี้
โอเคอ่ะ
ทดสอบก่อนก็ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับนะครับอันนี้ฮะเสียงถึงจะเข้าจะเป็นเส้นเสียงแบบนี้ครับ
อืม อืมอืม โอเคเสียงเข้าเต็มเต็ม
เสียงเข้าแล้วแล้วก็ใช้หูฟังฟังไปด้วย
ก็คือเสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอเคอ่ะพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเงียบๆนิดนึงแล้วก็
<laughs> ประมาณนี้
ให้นักพากย์ทำสมาธินะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบ
เปิดสคริปต์ก่อน ต้องมีสคริปต์ด้วย
โอเค <laughs> ใช่อันนี้ก็คือสคริปต์ที่เราถอดเทปมาจากที่คลิปที่เราเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นะฮะ
โอเค
เดี๋ยวดูกันนะว่าเขาจะต้องมีท่าทงท่าทางอะไรยังไงบ้างนะครับระหว่างที่พูดนะเออซึ่ง มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันเท่าที่เรา สอบถามมา
ไม่ค่อยจะเห็นขออนุญาตถอดแว่นก่อน ใส่แว่นแล้วมองไม่ชัด อ่ะโอเค <coughs> สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เองไม่มีสินค้าจำหน่ายหากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
เสร็จแล้วครับผมเรามาฟังกันขอฟังด้วยถอดหูฟังให้เสียงมันออกลำโพงให้เราได้ยินด้วย
อ๋อเดี๋ยวนะ ให้เสียงลำโพงแป๊บนึงนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยว ตัดที่มันไม่ต้องการออก
อันนี้เราเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ไม่ได้บอกพี่เก่งเลยว่า ไม่ได้บอก announcer เลยว่าจะต้องแบบ mood and tone <laughs> ของงานอยากได้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเราปล่อยแบบ ให้ creator เขา create งานของเขาเองสุดๆ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เองไม่มีสินค้าจำหน่ายหากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
โอเค ดีมากนะครับก็14วินาที ใช่ไหม14 วิโดยประมาณนี้
ความยาว 14ด้านบนใช่ครับ
ด้านบน ครับผมก็โอเคนะเดี๋ยวเราโอเคละพี่เก่งโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค <laughs> โอเคเร็วจังนะก็พี่เก่งก็จะ
โอเคครับ
save แล้วก็อัพขึ้น Google Drive นะครับจากนั้นเราก็จะดาวน์โหลดแล้วก็เอามาตัดต่อใส่กับเสียงเอฟเฟกต์ที่เรา วาดเอาไว้ในหัวว่าอยากจะได้เสียงเป็นแนวไหนอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตอนแบบงาน final อีกทีหนึ่งแล้วก็พร้อมกับปิดคลิปนะครับ โอเค
เราต้องพูดไหม
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ <laughs> ให้ดูให้มันจบไปเลยแล้วกันนะสำหรับขั้นตอนการทำงานของเรานะครับ
โอเค
หลังจากที่เราโอเคละซึ่งอันนี้คืออัดใหม่นะ
ครับ
<laughs> แก้ไปหนึ่งแมตช์นะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ครับ
ทำให้มันเป็น ปรับจากสเตอริโอเป็นโมโน
อืม เพื่ออะไรทำไม
ว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
<laughs> ฝากไปงั้นแหละ
อืม
เอาไปไหนล่ะ นี่เป็นโมโน ไม่ใช่อ่ะ ดูดิ ฉันทำอะไรของฉันฉันก็งงนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> mix ไปที่ mix ก่อน
นี่คือตัวจริงของพี่เก่ง
<laughs> แน่ให้มันเป็นแบบ
<laughs> merge กัน
เมิร์ดกัน
ซ้ายขวาตอนแรกมันเป็นสเตอริโอซ้าย่ขวา
ใช
left right นะครับ
แหม่ ถูกต้อง <laughs> แค่นี้พอให้มันเป็นแบบโมโนก็พอแล้วไปที่
<laughs>
ไฟล์เลือก Export
จะบอกว่าพี่เก่งเขาพยายามมากนะ เขาพยายามมากคือเขาไม่ใช่คนที่แบบไอทีขนาดนี้นะแต่ก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบ
ต้องเรียนรู้เองนะเนี่ยต้องเปิดคลิปดูไม่มีใครมาสอน
อ่าฮะต้องด้วยความที่แบบแต่ก่อนต้องเฮ้ยตอนนี้มันต้องดีลงานกับลูกค้าผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่
โอเคแล้วก็ไป
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะให้ไฟล์นามสกุลให้เป็นไฟล์นามสกุลอะไร
ครับ ครับ
นะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ request อะไรก็ได้เราก็จะเลือกเป็น MP3
อือฮึ
export as MP3
อืมก็จะเป็นไฟล์ที่แบบเล็กมาก
แป๊บนึง ใช่
ฮะนี่งานพี่เก่งงานพี่เก่ง <laughs> ไปหาดูได้นะฮะ
เดี๋ยวตั้งชื่อนิดนึง โอเค ชื่ออะไรดี
เสร็จแล้วก็กด save <coughs> แล้วก็ไปอัพขึ้น Google Drive แค่นั้นเนาะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
วิธีอัพไฟล์ขึ้น Google Drive ไม่น่าจะต้องให้ดูมั้ง <laughs> น่าจะทำเป็นกันหมดนะ
อืม
มันก็เหมือนกับการ อัพไฟล์ขึ้นไฟล์ประเภทอื่นๆ ขึ้น Google Drive นะเราจะไม่ให้ดูนะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวโพดนะฮะโอเค
อย่าโพดอย่าโพด
มาที่ฝั่งของเราบ้างนะครับ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ announcer โดยตรงเนาะ ก็จะเกี่ยวกับ editor และพวกแบบตัดต่อต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งของเราก็จะ พูดคร่าวๆนะครับ ของเราจะมี3 layer เป็น layer วิดีโอ ก็คือเราใช้ของเก่า <laughs> ที่เป็นแบบ green screen แล้วก็มีหน้าของเราที่มันจะแบบอธิบายวิธีการดู ลิงก์สินค้าใต้ คลิปอะไรอย่างเงี้ยในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น layer เสียงชั้นแรกจะเป็นเสียง background นะครับ ก็จะเป็น เราใช้เสียงเรตติ้งรายการก็คืออันนั้น
สินค้าที่ท่านจะได้
ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเสียงนะครับของพี่เก่งที่ส่งมาเนาะ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เองไม่มีสินค้าจำหน่าย
ประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวเอางานจริงมา insert ให้ฟังเพราะว่าอันนี้มันแบบ
หากท่านสนใจสินค้า สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้
ดังออกจากลำโพงแล้วก็เข้ามาในไมค์มือถืออะไรเงี้ย
จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
มันคุณภาพมันลูซี่อ่ะ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
นะ
เมื่อทุกกิจกรรมของชีวิตคนส่วนใหญ่มีรถยนต์เป็นปัจจัยหลัก
เอา
ไม่ว่าจะไปทำงาน ส่งลูกไปโรงเรียน หรือไปท่องเที่ยวพักผ่อน
โอเคและนั่นก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างงานนะครับที่ผ่านการใช้จริงจากลูกค้าแล้วนะ โอเคก็ให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ใช่หรอกบางส่วนเสี้ยวเดียวนะครับของชีวิตพี่เก่งนะที่เราอยากจะช่วยพี่เก่งนำเสนอตรงจุดนี้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มาก็คือค่อนข้างที่จะซบเซานะช่วยกันมาหากินนิดนึง
ครับ ครับ <laughs>
เดี๋ยว
แล้วเสียงก่อน
ให้พี่เก่งฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งช่องทางการติดต่ออะไรแบบนี้ครับเชิญครับ
อ๋อได้ครับ ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับต้องอ้อนนิดนึงนะครับ <laughs> สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับต้องการให้ผมพากย์เสียงลงเสียงนะครับในงานโปรเจกต์ของคุณนะครับ
<laughs> ครับ
ก็สามารถติดต่อโดยตรงนะครับที่เบอร์โทรก็ได้ครับเบอร์โทรศัพท์
อือฮึ
0899530269 นะครับ
ครับ
หรือจะ Line มาก็ได้นะครับแชททาง
อือฮึ
Line ก่อนก็ได้ครับ Line ID ที่
อือฮึ
26021979 หรือทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ก็เป็นชื่อจริงผม
ครับ
กมลธรมูลรังสีใช่ครับ
ภาษาอังกฤษ แบบนี้เดี๋ยวอินเสิร์ตให้
ได้แล้วก็อีเมลอีกช่องทางนึงอีเมลที่สำคัญอีเมลนะครับ
อ่า
kkannouncer@gmail.com ครับ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้ติดต่อตรง
อ่า
ถูกแน่นอน
ได้ครับ
ไม่ต้องผ่านหัวคิว <laughs>
ราคากันเอง <laughs> คิดราคากันเองครับอ่า
ราคากันเองนะก็ เราก็จะไม่แบบตัดราคาเพื่อนร่วมอาชีพจนเกินเหตุอะไรแบบนี้นะครับก็คุยกันได้เพิ่มเติมทักมาละกัน
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมสามารถคุยกันได้ครับ
นะฮะโอเค ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เก่งเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวพบกับเน้นใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่
อ่า อืม
subscribe ไว้พบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>